ว่างนะคะของคุ้มวัดศรีสว่างนะคะ ชื่อชุดการแสดงว่าออนซอนศรีสว่างค่ะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
ครับเรียนท่านประธานที่เคารพและก็แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับสำหรับขบวนคุ้มวัดศรีสว่าง บ้านฟักเลยวันนี้โดยโรงเรียนเทศบาล3ศรีสว่างได้จัดชุดการแสดง ชื่อชุดว่าออนซอนศรีสว่างซึ่งผู้ที่แสดงเป็นนักเรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปีนี้เรามีนางรำ40 คน เราใช้ดนตรีสดเป็นวงกลองยาวประยุกต์ ซึ่งอำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการวรพจน์โสรสิงห์รองอัชยาพานิชและก็คณะคุณครูจากโรงเรียนเทศบาล3ศรีสว่างทุกท่านปีนี้เรามีความภูมิใจเนื่องจากว่าคุ้มวัดศรีสว่างปีนี้ได้ทำเทียนใหม่หล่อเทียนใหม่ครับเราก็เลยมาฉลองในโอกาสที่แห่เทียนพรรษาปีนี้ในขบวนเทียนปีนี้ประกอบไปด้วยขบวนเทิดพระเกียรติขบวนนางรำขบวน รณรงค์เรื่องไข้เลือดออกนะครับและก็ขบวนธงวันนี้โรงเรียนเทศบาล3ศรีสว่าง พร้อมที่จะแสดงชุดออนซอนอีสาน